สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เปิดมากับภาพอุจจาตาหน่อยนะคะ แต่นี่ค่ะเราจะมาเล่าประสบการณ์นะคะ ตอนที่เรานะคะไปฝากไข่ขั้นตอนการทำเด็กหลอดแก้วนะคะทุกคนค่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ เราต้องเตรียมความพร้อมนะคะ ทั้งกายและใจนะคะ และสามีของเราก็ต้องพร้อมด้วยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือกำลังเงินค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันแรกที่เราเริ่มกระตุ้นไข่นะคะ เราก็ไม่กล้าจะฉีดท้องเลยค่ะทุกคนค่ะก็เลยให้คุณแฟนนะคะ เป็นคนฉีดให้ค่ะ ขนาดหมอฉีดยาฉันยังจะเป็นลมเลย อันนี้ฉีดสะดือค่ะทุกคนค่ะ มันน่ากลัวมากค่ะ แต่เราต้องทนนะคะ เพื่อชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่จะเกิดมานะคะทุกคนค่ะ เราเป็น PCOS นะคะ ท่อน้ำรังไข่ของเราอุดตันนะคะ ตัวนี้เป็นยาเซตที่2นะคะ น่าจะอาทิตย์ที่2นะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคนจำได้ไหมช่วงนั้นเราจะต้องกินไข่วันละครึ่งแผงทุกคน และนี่ก็คือคุณหมอนะคะ ที่เราเข้าไปปรึกษาค่ะ และแล้วก็ถึงวันไปฝากไข่ที่โคราชค่ะ เราได้ไข่ทั้งหมด 20 ใบเลยค่ะ ว้าวมันเยอะมากค่ะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ